สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักและติดตามสถานการณ์ความมั่นคงของชาติอย่างใกล้ชิดทุกท่านครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านเจาะลึกเบื้องหลังเหตุการณ์ที่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การทหารของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเข็มนาฬิกาเคลื่อนผ่านเข้าสู่วินาทีแรกของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บรรยากาศตามแนวตะเข็บชายแดนไทย กัมพูชา ด้านจังหวัดสระแก้วและตราดที่เคยเงียบสงบ กลับตลบออบอวนไปด้วยกลิ่นอายของดินปืนและความตึงเครียดระดับสูงสุด ท่านผู้ชมครับ สัญญาณเตือนภัย Code Red หรือรหัสแดง ไม่ได้ถูกประกาศขึ้นบ่อยนักในรอบทศวรรษที่ผ่านมา แต่ในรุ่งสางของวันนี้มันได้สว่างวาบขึ้นทั่วทั้งกองบัญชาการกองกำลังบูรพา สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของทหารกล้าที่เฝ้ายามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ใช่เพียงแค่ความมืดมิดของรัตติกาลตามธรรมชาติ แต่มันคือกำแพงหมอกควันสีดำทมิฬที่ถูกสร้างขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ รายงานข่าวครองภาคสนามที่ผมได้รับระบุชัดเจนว่า นี่ไม่ใช่ไฟป่าที่เกิดขึ้นเองตามฤดูกาล แต่มันคือยุทธวิธี Scorched Earth หรือการเผาผลาญเพื่ออำพรางทางยุทธวิธี ทหารกัมพูชาได้เริ่มจุดไฟเผาป่าดงดิบในฝั่งปอยเปตและพื้นที่ตรงข้ามบ้านคลองลึกอย่างเป็นระบบ ควันไฟเหล่านี้พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ผสมผสานกับหมอกลงจัดในยามเช้า กลายเป็นม่านบังตาธรรมชาติที่หนาทึบจนน่าสะพรึงกลัว คำถามคือ พวกเขาทำเช่นนั้นไปเพื่ออะไร คำตอบไม่ได้ซับซ้อน แต่แฝงไปด้วยความอำมหิตครับ ควันไฟที่มีความร้อนสูงเหล่านั้น มีคุณสมบัติทางฟิสิกส์ในการรบกวนระบบตรวจจับความร้อน Infrared Sensors และบดบังทัศนวิสัยของกล้องส่องทางไกลความละเอียดสูง รวมถึงลดประสิทธิภาพในการระบุพิกัดเป้าหมาย จากดาวเทียมจารกรรมของเรา ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังใช้ความโกลาหลของม่านควันนี้ ในการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักเข้าประชิดแนวชายแดน โดยหวังจะใช้ความมืดและควันไฟเป็นเกราะกำบังในการรุกคืบเข้าสู่จุดยุทธศาสตร์สำคัญ แต่สิ่งที่พวกเขาอาจคาดไม่ถึงคือกับดักน่านฟ้าที่กองทัพไทยได้วางไว้อย่างแยบยลท่านผู้ชมครับ ในขณะที่โดรนลึกลับไม่ระบุสัญชาติ ซึ่งคาดว่าเป็นรุ่นเบรักตา ที บี สอง หรืออาจเป็นโดรนพลีชีพตระกูลชาเฮดที่ถูกดัดแปลง ได้บินลุกล้ำน่านฟ้าไทยเข้ามาอย่างอุกอาจเพื่อหยั่งเชิงระบบป้องกันภัยทางอากาศของเรา ทหารไทยไม่ได้ตื่นตระหนกแต่กลับรอคอยด้วยความใจเย็นดุจพยัคฆ์ที่ซุ่มรอเหยื่อ ปืนต่อสู้อากาศยานและระบบป้องกันภัยระยะประชิดถูกสั่งการให้เงียบเสียง เพื่อลวงให้ข้าศึกตายใจว่าเรายังไม่รู้ตัว จนกระทั่งเป้าหมายถลำลึกเข้ามาใน Kill Zone หรือพื้นที่สังหารที่กำหนดไว้ นี่คือจิตวิทยาการรบขั้นสูงที่แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้เป็นเพียงฝ่ายตั้งรับแต่เราคือผู้กำหนดเกมตัดภาพมาที่สถานการณ์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านหนองจันและหมู่บ้านตามแนวชายแดนจังหวัดสระแก้ว ภาพที่เกิดขึ้นช่างบีบหัวใจยิ่งนักครับเสียงไซเรนเตือนภัยที่ดังกึกก้องไปทั่วหุบเขาได้ปลุกให้ชาวบ้านต้องตื่นขึ้นมาพบกับความโกลาหล ข่าวลือเรื่องการบุกรุกครั้งที่สามแพร่กระจายไปไวยิ่งกว่าไฟลามทุ่งข้อมูลจากแหล่งข่าวในพื้นที่ระบุว่า ความหวาดกลัวได้กัดกินหัวใจของชาวบ้านจนแทบสิ้นสติ ภาพของคนแก่และเด็กเล็กที่ต้องถูกปลุกขึ้นมากลางดึกเพื่อหอบหิ้วสัมภาระเท่าที่จำเป็น ทิ้งบ้านเรือนที่พวกเขารักทิ้งที่ทำกิน ไว้เบื้องหลังและวิ่งหนีตายเข้าสู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเป็นภาพที่ตอกย้ำว่าสงครามไม่เคยปราณีใคร และผู้ที่รับกรรมก่อนเสมอคือประชาชนตาดำๆความโกลาหลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่มันคือส่วนหนึ่งของสงครามข่าวสาร Information Warfare ที่ฝ่ายตรงข้ามจงใจปล่อยข่าวลือเพื่อสร้างความปั่นป่วนในแนวหลัง หวังให้เกิดการจลาจลและการอพยพที่ไร้ระเบียบเพื่อขัดขวางเส้นทางการส่งกำลังบำรุงของกองทัพไทยถนนสายหลักมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองสระแก้วและอรัญประเทศเต็มไปด้วยรถกระบะและมอเตอร์ไซค์ของผู้อพยพท่ามกลางเสียงร่ำไห้และความสับสนอลหม่านนี่คือสถานการณ์เปราะบางที่สุดที่โลกกำลังจับตามองว่าใครจะเป็นผู้ลั่นไกกระสุนนัดแรกและเปลี่ยนดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้ให้กลายเป็นสมรภูมิเลือดท่านผู้ชมครับแม้เบื้องหน้าท่านผู้นำและฝ่ายการเมืองจะพยายามออกมาแถลงการผ่านสื่อเพื่อลดอุณหภูมิความเดือดดาลโดยย้ำว่าทุกอย่างยังอยู่ภายใต้การควบคุมและความสัมพันธ์กับผู้นำเพื่อนบ้านยังคงราบรื่นดุจพี่น้องแต่ในโลกของความเป็นจริงทางทหารข้อมูลที่ผมได้รับมันคนละเรื่องกันครับการเผชิญหน้ากันในระยะเผาขนระหว่างทหารพรานชุดดำของไทยกับหน่วยรบพิเศษของกัมพูชาห่างกันเพียงแค่ลำรางกั้นเขตแดนแววตาที่จ้องมองกันผ่านศูนย์เล็งปืนไรเฟิลนั้นไม่มีคำว่ามิตรภาพหลงเหลืออยู่ มีเพียงสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอดและการปกป้องอธิปไตยเท่านั้นบรรยากาศในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้จึงเปรียบเสมือนภูเขาไฟที่กำลังปะทุลาวาแห่งความขัดแย้งกำลังเดือดพล่านอยู่ใต้เปลือกโลกรอเพียงรอยร้าวเล็กๆเพียงจุดเดียวที่จะระเบิดออกมาทำลายล้างทุกสิ่งและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทละครฉากใหญ่ที่เรากำลังจะไปเจาะลึกกันต่อว่าเบื้องหลังม่านควันนี้มีอาวุธอะไรซ่อนอยู่และยุทธวิธี เครือข่ายแมงมุมที่กัมพูชาวางไว้นั้นน่ากลัวเพียงใดท่านผู้ชมครับเมื่อม่านควันเริ่มจางลงสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของหน่วยข่าวกรองกองกองทัพไทยผ่านภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงและอากาศยานไร้คนขับแบบ Hermes เก้าร้อย คือภาพของชัยภูมิการรบที่ น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าที่ใครจะคาดคิด สิ่งที่ทางการกัมพูชาพยายามกล่าวอ้างต่อชาวโลกว่าเป็นการขุดคูระบายน้ำเพื่อป้องกันอุทกภัยตามแนวชายแดนนั้น ในสายตาของนักยุทธศาสตร์การทหารระดับอาชีพ มันคือการโกหกคำโตที่น่าขำสิ้นดีครับ เพราะโครงสร้างที่ปรากฏอยู่ใต้ผืนดินสระแก้วและตราดฝั่งตรงข้ามนั้น มันคือ เครือข่ายสนาม เพลาะใยแมงมุม Spider Web Trench System ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการรบแบบตั้งรับ และรุกกลับอย่างเต็มรูปแบบ หากเราพิจารณารูปทรงของคูเหล่านั้นจะพบว่ามันมีความลึกและซิกแซกตามหลักวิชาการทหารเพื่อลดแรงอัดจากระเบิดทางอากาศ และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างหลุมหลบภัยสำหรับปืนใหญ่เคลื่อนที่ท่านผู้ชมครับ ข้อมูลวงในระบุว่า กัมพูชาได้แอบเคลื่อนย้ายปืนใหญ่ ทรงอานุภาพแบบ เอ็ม สี่สิบหก ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ ม และ ดี สามสิบ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม ซึ่งเป็นเขี้ยวเล็บมรณะจากยุคโซเวียตเข้าประจำการในจุดยุทธศาสตร์เหล่านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปืนใหญ่เหล่านี้มีคุณลักษณะพิเศษ คือสามารถปรับวิถียิงได้อย่างรวดเร็ว และเมื่อทำงานร่วมกับคูยุทธวิธีที่ขุดไว้ มันจะสามารถยิงแล้วมุด shoot and scoot เพื่อหลบเลี่ยงการยิงโต้ตอบจากกองพลทหารปืนใหญ่ของไทยได้อย่างแยบยล ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือการเชื่อมต่อเครือข่ายสนาม เพราะเหล่านี้เข้ากับฐานยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด Grad ซึ่งมีรัศมีทำการหวังผลถึง ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร หมายความว่าหากเกิดการปะทะขึ้นจริง กระสุนจรวดนับร้อยนัดสามารถถล่มลงกลางที่ตั้งทางทหารและย่านเศรษฐกิจตามแนวชายแดนไทยได้ภายในเวลาไม่กี่นาที นี่ไม่ใช่การเตรียมตัวป้องกันน้ำท่วม แต่มันคือการสร้างป้อมปราการล่องหน ที่หวังจะตบตาการตรวจจับของเรดาร์ ที พี เอส เจ็ดสิบ ของกองทัพอากาศไทยเราอย่างท้าทาย ในขณะที่ภาคพื้นดินกำลังเดือดพล่าน น่านฟ้าเหนือชายแดนไทยกลับกลายเป็นสมรภูมิเทคโนโลยีที่ไร้เสียงครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีรายงานการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรน โดรน บินลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยอย่างต่อเนื่อง โดรนเหล่านี้ไม่ใช่ของเล่นเด็กนะครับ แต่เป็นโดรนทางทหารประสิทธิภาพสูง ที่มีรายงานว่าอาจเป็นรุ่น Bayraktar ที บี สอง ที่โด่งดังมาจากสมรภูมิยูเครน หรือโดรนสอดแนมรุ่นใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจตะวันออก พวกเขาเลือกใช้วิธีการบินระดับต่ำ Nap of the Earth เพื่อหลบเลี่ยงเงาเรดาร์และเข้าถึงจุดเปราะบางทางยุทธศาสตร์ของไทย โดยเป้าหมายหลักคือการระบุพิกัดคลังแสงและฐานเรดาร์ของเรา เพื่อเตรียมการโจมตีแบบสายฟ้าแลบ ฝ่ายไทยเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ผมได้รับรายงานว่าขณะนี้กองทัพอากาศได้สั่งการให้ฝูงบินขับไล่เตรียมพร้อมในระดับสูงสุด พร้อมทั้งติดตั้งระบบป้องกันตนเองระยะประชิดแบบ ซี ดับเบิลยู Phalanx ซึ่งสามารถสาดกระสุนปืนกลขนาด ยี่สิบ มม ด้วยอัตราความเร็วหลายพันนัดต่อนาที เพื่อสร้างม่านเหล็กสอยโดรนเหล่านั้นให้ร่วงเป็นนกปีกหักก่อนจะทำอันตรายเราได้ แต่เกมนี้ไม่ง่ายครับ เพราะกัมพูชาเริ่มใช้เล่ห์เหลี่ยมที่อำมหิตขึ้นด้วยการส่งโดรนล่อเป้าจำนวนมากเข้ามาปั่นป่วน ระบบป้องกันภัยของเรา หวังจะให้เราสิ้นเปลืองกระสุน และเปิดเผยตำแหน่งที่ตั้ง เพื่อให้โดรนโจมตีตัวจริงเข้าถึงเป้าหมายได้ในระลอกที่สอง และสิ่งที่ถือเป็นความมืดมิดทางจริยธรรมที่สุดในแผนการครั้งนี้ คือยุทธวิธีโล่มนุษย์ Human Shield ท่านผู้ชมครับ รายงานภาคสนาม ระบุว่าในหมู่บ้าน ตามแนวชายแดนฝั่งปอยเปตและอานลองเวง มีการเกณฑ์สตรีและเยาวชนมาฝึกหัดการใช้เวปเปนสงครามพื้นฐานอย่างปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด และปืนพกมาคารอฟ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือการฝึกให้พวกเธอออกไปยืนประจันหน้า ในแนวรบเคียงข้างทหารประจำการ นี่คือกับดักทางจิตวิทยาที่วางไว้ล่อทหารไทยครับ หากเกิดการปะทะและมีความสูญเสียต่อพลเรือนเหล่านี้ กัมพูชาจะรีบประโคมข่าวผ่านสื่อโลกทันทีเพื่อโดดเดี่ยวประเทศไทย และตราหน้าว่าเราเป็นผู้ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง นี่คือหมากรุกที่ถูกวางไว้หลายชั้น ทั้งสงครามภาคพื้นดินที่ใช้คูยุทธวิธีลวงตา สงครามน่านฟ้าที่ใช้โดรนเทคโนโลยีสูง และสงครามจิตวิทยาที่ใช้ชีวิตผู้บริสุทธิ์เป็นเดิมพัน กองทัพไทยในเวลานี้จึงต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้ง ไม่ใช่เพียงแค่การรบเพื่อชนะทางทหาร แต่ต้องรบเพื่อรักษาภาพลักษณ์และความชอบธรรมบนเวทีโลกด้วย สถานการณ์ในนาทีนี้จึงเปรียบเสมือนเส้นด้ายที่ตึงเป๊ะ หากมีการลั่นไกผิดพลาดเพียงนัดเดียว ระเบิดเวลาที่ชื่อว่าสงครามชายแดนจะทำงานทันที และนั่นอาจเป็นเพียงฉากบังหน้าของความเน่าเฟะภายในพนมเปญที่เราจะไปเจาะลึกกันในส่วนต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่เสียงปืนใหญ่และเสียงใบพัดโดรนกำลังดังกึกก้องอยู่ตามแนวชายแดน แต่ลึกลงไปในใจกลางกรุงพนมเปญ เมืองหลวงที่เคยดูเหมือนจะมั่นคงภายใต้อำนาจเบ็ดเสร็จ กลับกำลังเผชิญกับพายุเงียบที่น่ากลัวยิ่งกว่าสมรภูมิรบใดๆ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมกัมพูชาถึงต้องยอมเสี่ยงเปิดศึกชายแดนกับไทยในเวลานี้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่เรื่องของเขตแดนเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันซ่อนอยู่ในความลับเบื้องหลังม่านกำมะหยี่ของทำเนียบรัฐบาลกัมพูชา ที่กำลังเกิดรอยร้าวลึกยากจะประสาน ประเด็นแรกที่โลกกำลังจับตามองด้วยลมหายใจอันสั้น คือปริศนาสุขภาพของผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดอย่างท่านฮุนเซนครับ มีกระแสข่าวลือหนาหูจากแหล่งข่าวทางการทูตและหน่วยข่าวกรองลับ ระบุว่าอดีตผู้นำผู้แข็งแกร่งอาจกำลังเผชิญกับวิกฤตสุขภาพครั้งใหญ่จากอาการเส้นเลือดในสมองแตก การหายตัวไปจากหน้าจอสื่อสาธารณะอย่างผิดปกติ ในช่วงเวลาที่บ้านเมืองกำลังคับขันเช่นนี้ เป็นเครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่ที่เขย่าขวัญสั่นประสาททั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้าน หากหัวใจหลักของระบอบอำนาจนิยมหยุดทำงานกระทันหัน อะไรจะเกิดขึ้นกับอนาคตของตระกูลฮุน นี่คือชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้การสืบทอดอำนาจของท่านฮุนมาเน็ตต้องตกอยู่ในสภาวะงอนแง่นและเต็มไปด้วยความระแวงครับ เมื่ออำนาจเก่าเริ่มสั่นคลอน ปฏิบัติการหักเหลี่ยมโหด เพื่อความอยู่รอดจึงเริ่มต้นขึ้นครับ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าการหายตัวไปของมหาเศรษฐี เชื้อสายจีน อย่างเฉิน เจือ เจ้าพ่ออาณาจักรปรินซ์ครุปผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นดัง ถุงเงินถุงถัง และเสาหลักทางการเงินให้กับรัฐบาลพนมเปญนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการเชือดไก่ให้ลิงดู ครั้งมโหฬาร ทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลถูกยึดเข้าสู่คลังหลวงอย่างรวดเร็วภายใต้ฉากหน้าของการปราบปรามคอร์รัปชัน แต่ในทางยุทธศาสตร์การเมืองมันคือการรีดเลือดกับปูเพื่อนำเงินสดมาเติมกองทุนสงคราม War Chest ที่กำลังแห้งขอด เนื่องจากเศรษฐกิจกัมพูชากำลังเผชิญกับภาวะชะงักงันและภัยแล้งอย่างรุนแรง การกำจัดมหาเศรษฐีที่กุมความลับทางการเงินไว้มากเกินไป จึงเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ทั้งได้เงินทุนและกำจัดพยานทางอำนาจ แต่สิ่งที่สะท้อนถึงความหวาดกลัวของรัฐบาลพนมเปญได้ชัดเจนที่สุด กลับไม่ใช่การปราบปรามมหาเศรษฐีครับ แต่มันคือภาพเหตุการณ์ที่ชายพิการคนหนึ่ง ถูกเจ้าหน้าที่ความมั่นคง ลากตัวลงจากรถสามล้ออย่างไม่ปราณี เพียงเพราะเขาโพสต์ข้อความวิจารณ์การทำงานของผู้นำผ่าน Facebook ท่านผู้ชมครับ ลองคิดดูเถิดว่า ถ้าระบอบการปกครองมีความมั่นคงจริง เขาจะหวาดกลัวต่อเสียงวิจารณ์ของประชาชนเพียงคนเดียว ถึงขนาดนั้นเชียวหรือ การใช้กำปั้นเหล็ก สยบผู้ที่ไม่มีทางสู้ คือสัญญาณชัดเจนว่าอำนาจในมือท่านมาเนตกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก การปราบปรามพลเรือนที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนี้ เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การสร้างศัตรูร่วมภายนอก เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวในการบริหารงานภายใน และความพยายามที่จะจุดชนวน ลัทธิรักชาติแบบคลั่งชาติ เพื่อหลอมรวมคนในชาติที่กำลังแตกแยกให้กลับมาอยู่ภายใต้ธงผืนเดียวกันอีกครั้ง นอกจากนี้เรายังตรวจพบสัญญาณของรอยร้าวภายในกองทัพ ระหว่างนายทหารรุ่นเก่าที่ยังจงรักภักดีต่ออดีต นายพลผู้ทรงอิทธิพลอย่างท่านเตีย บันกับนายทหารรุ่นใหม่ที่เติบโตมาพร้อมกับท่านมาเนต มีรายงานการเคลื่อนย้ายกำลังพลอย่างผิดปกติในพื้นที่เสียมราฐและพระตะบอง ซึ่งเป็นฐานที่มั่นดั้งเดิมของขบวนการเขมรแดงเก่า สิ่งที่น่าสนใจคือเริ่มมีข้อมูลกระเซ็นกระสายว่า มีนายทหารระดับสูงบางกลุ่มเริ่มต่อสายลับ เจรจากับฝ่ายความมั่นคงของไทย เพื่อหาทางหนีทีไล หากเกิดการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจฉับพลันในพนมเปญ นี่คือเกมการเมืองซ้อนซ่อนเงื่อนที่น่ากลัวกว่าสงครามหน้าด่านครับ ท่านผู้ชมครับ วิกฤตการณ์ที่ชายแดนไทยในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ จึงอาจเป็นเพียงการแสดงหน้าฉากเพื่อประคับประคองบัลลังก์ที่กำลังแตกร้าว การขุดคูยุทธวิธีตามแนวชายแดนที่ผมกล่าวไปในส่วนที่แล้ว บางทีเป้าหมายที่แท้จริงอาจไม่ได้มีไว้รบกับไทยเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างแนวป้องกันเพื่อป้องกันการรัฐประหารภายในหรือการหลบหนีของขุนนางที่อาจแปรพักตร์นี่คือสภาวะสุขใสข้างนอกแต่เป็นโพรงข้างในของกัมพูชาในปัจจุบันซึ่งหากวันใดที่ความเน่าเฟะนี้ปิดไม่มิดและพายุความขัดแย้งภายในปะทุออกมาอย่างเต็มที่ เมื่อนั้นไม่เพียงแต่กัมพูชาที่จะลุกเป็นไฟแต่อาจหมายถึงหายนะลามกอล์ฟที่ไทยเราต้องเตรียมรับมือให้ดีครับในส่วนถัดไป เราจะข้ามพรมแดนไปดูว่าหมากกระดานระดับโลกที่มีมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นกำลังบีบให้กัมพูชาต้องสู้จนตรอกอย่างไรและเรือรบที่จอดลอยลำอยู่นั้นกำลังส่งสัญญาณอะไรถึงเราท่านผู้ชมครับ หากเรามองสถานการณ์ที่จังหวัดสระแก้วและตราดเป็นเพียงความขัดแย้งระหว่างเพื่อนบ้านสองประเทศ เราอาจกำลังมองข้ามภาพใหญ่ ที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำครับ เพราะความจริงที่น่าตกใจก็คือ ดินแดนรอยต่อแห่งนี้กำลังถูกขีดเขียนให้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญบนกระดานหมากรุกระดับโลกสิ่งที่ยืนยันคำกล่าวนี้ได้ดีที่สุด คือการปรากฏตัวของเรือรบ U S S Cincinnati L C S ยี่สิบ เรือรบชายฝั่งชั้น Independence ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ที่เพิ่งเข้าจอดเทียบท่าณฐานทัพเรือเรียมใกล้กับเมืองศรีนูวิลในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้การมาเยือนของเรือรบสหรัฐลำนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับแม้ทางการจะอ้างว่าเป็นเพียงการแวะพักและกระชับความสัมพันธ์แต่ในสายตาของนักวิเคราะห์ความมั่นคงนี่คือการส่งสัญญาณเช็คบิลต่ออิทธิพลของจีนที่ฝังรากลึกอยู่ในกัมพูชามาอย่างยาวนาน ฐานทัพเรือเรียมซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณมหาศาลจากปักกิ่งในการขยายท่าเรือและอู่ซ่อมเรือ กลับถูกสหรัฐใช้เป็นพื้นที่แสดงแสนยานุภาพเสียเองนี่คือยุทธวิธี เสียบยอดเพื่อพิสูจน์ว่าสหรัฐยังคงมีบทบาทสำคัญในอินโดแปซิฟิก และพร้อมที่จะขัดขวางไม่ให้กัมพูชากลายเป็นฐานทัพหน้าของกองทัพเรือจีนอย่างเต็มรูปแบบในขณะเดียวกันฝั่งพญามังกรอย่างจีนเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยครับ มีรายงานความเคลื่อนไหวลึกลับว่าอาจมีการเตรียมส่งมอบหรือสนับสนุนเครื่องบินรบยุคที่ สี่จุดห้า อย่าง เจ สิบ สี่ หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลแบบ เอช คิว เก้า ให้กับรัฐบาลพนมเปญภายใต้ข้อตกลงลับเพื่อคานอำนาจกับฝูงบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยการที่มหาอำนาจทั้งสองฝ่ายต่างถมอาวุธและเทคโนโลยีเข้ามาในพื้นที่นี้ทำให้กัมพูชาตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าหมากจนมุมครับท่านฮุนมาเน็ตกำลังถูกบีบให้เลือกระหว่างเงินทุนก้อนโตจากจีนกับความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ที่สหรัฐพยายามเข้ามาแทรกแซง และการเปิดศึกชายแดนกับไทยอาจเป็นเพียงทางออกเดียวที่จะดึงดูดความสนใจและสร้างอำนาจต่อรองให้กับตนเองบนเวทีโลกท่านผู้ชมครับบทเรียนจากวิกฤตการณ์ยูเครนในปี สองพั พันยี่สิบสอง สอนให้เรารู้ว่าสงครามตัวแทน Proxy War มักจะเริ่มต้นจากเหตุปะทะเล็กๆ ตามแนวชายแดนที่ถูกโหมประโคมด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ กัมพูชาในวันนี้กำลังถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นยูเครนแห่งเอเชีย โดยมีมหาอำนาจคอยเชิดอยู่เบื้องหลัง การขุดคูยุทธวิธีและการส่งโดรนล้ำน่านฟ้าที่เราเห็น จึงไม่ใช่แค่เรื่องของไทยกับกัมพูชา แต่มันคือการทดสอบระบบเรดาร์และขีดความสามารถในการตอบโต้ของพันธมิตรสหรัฐในภูมิภาคนี้ ซึ่งก็คือประเทศไทยนั่นเอง กองทัพไทยในเวลานี้จึงต้องเดินหมากอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษครับ การสั่งการให้ฝูงบิน เอฟ สิบหก จากฐานทัพอุดรธานี และนครราชสีมาเตรียมพร้อมในระดับสูงสุด ไม่ได้มีไว้เพื่อข่มขู่เพื่อนบ้านเท่านั้น แต่มันคือการแสดงจุดยืนว่าน่านฟ้าไทยไม่ใช่สนามเด็กเล่นของมหาอำนาจ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพลาดพลั้งยิงโดรนหรือเครื่องบินรบตกแม้เพียงลำเดียว น้ำพึ่งหยดเดียวนี้อาจจุดชนวนให้มหาอำนาจอย่างรัสเซีย หรืออินเดียต้องกระโดดเข้าร่วมวงไพบูลย์จนกลายเป็นความขัดแย้งระดับภูมิภาคที่ไม่มีใครควบคุมได้ ยิ่งไปกว่านั้น การที่สหรัฐนำเรือรบที่ติดตั้งขีปนาวุธล่องหนและระบบ Aegis Aegis เข้ามาประชิดเช่นนี้ ยิ่งสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อการตัดสินใจของพนมเปญ กัมพูชากำลังถูกบีบให้สู้จนตรอก และเมื่อหมาจนตรอกมันจะกัดไม่เลือกที่ครับ นี่คือความเสี่ยงที่ประเทศไทยต้องแบกรับ ในฐานะที่เป็นปราการด่านแรกของยุทธศาสตร์ความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกมภูมิรัฐศาสตร์นี้จึงเป็นเดิมพันที่สูงยิ่งกว่าอธิปไตยเหนือดินแดน แต่มันคือการรักษาความสมดุลท่ามกลางพายุยักษ์ที่กำลังโหมกระหน่ำอ่าวไทยในขณะนี้ ท่านผู้ชมครับ เมื่อเรามองทะลุผ่านม่านควันของการสู้รบและเกมการเมืองระดับโลกเข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริง สิ่งที่น่าหวาดหวั่นที่สุดไม่ใช่เพียงแค่เสียงปืนใหญ่ที่ดังกึกก้องอยู่ตามแนวชายแดน แต่มันคือพายุมรณะทางเศรษฐกิจที่กำลังซัดเข้าหาชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนครับ ทันทีที่ด่านอรัญประเทศและคลองลึกถูกสั่งปิดตาย เส้นเลือดใหญ่ทางการค้าข้ามแดนที่เคยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศกลับหยุดชะงักลงโดยพลัน สิ่งที่จะตามมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าคือภาวะข้าวยากหมากแพงที่จะแผ่ซ่านไปทั่วภูมิภาค สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ตั้งแต่น้ำมัน น้ำตาล ไปจนถึงผลไม้เมืองหนาว ราคาจะพุ่งทะยานขึ้นอย่างบ้าคลั่งในตลาดกรุงเทพและเชียงใหม่ ในขณะที่ธุรกิจท่องเที่ยวและคาสิโนในปอยเปตและสตรีนูวิลที่เคยเป็นแหล่งรายได้มหาศาลกำลังเผชิญกับภาวะล้มละลายโดมิโนตัวแรกที่ล้มลงนี้กำลังจะดึงให้อาเซียนทั้งระบบเข้าสู่ภาวะถดถอยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ ในมิติของมนุษยธรรม หากปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ของกองทัพไทยจำเป็นต้องคำรามเพื่อตอบโต้ปืนใหญ่ ดี สามสิบ จากฝั่งกัมพูชาหมู่บ้านชายแดนอย่างบ้านหนองจันจะแปรสภาพเป็นนรกบนดินในชั่วข้ามคืนครับ ภาพของผู้หญิงและเด็กที่ถูกบังคับให้เป็น กองกำลังประชาชน หรือโล่มนุษย์ จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่โลกไม่มีวันลืม ขบวนผู้อพยพนับหมื่นที่จะทะลักเข้าสู่จังหวัดตราดและจันทบุรี จะสร้างวิกฤตการณ์ขาดแคลนอาหาร และโรคระบาดที่ยากจะรับมือ แม้แต่หน่วยงานระดับโลกอย่าง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก็อาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยได้ล่าช้าเกินไป ท่ามกลางเสียงใบพัดของเฮลิคอปเตอร์มียี่สิบสี่ ที่บินลาดตระเวนกดดันอยู่ตามแนวรบ นี่คือต้นทุนของสงครามที่ไม่มีใครอยากจ่าย แต่ทุกคนถูกบังคับให้แบกรับ ท่านผู้ชมครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราวิเคราะห์มา ผมขอสรุป สอง ฉากทัศนะ scenarios ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ฉากทัศน์แรก การล่มสลายจากภายใน the internal collapse หากกระแสข่าวลือเรื่องสุขภาพของท่านฮุนเซนเป็นความจริง ระบอบพนมเปญอาจถึงกาลาวสานเร็วกว่าที่คิด รอยร้าวระหว่างกลุ่มทหารสายเก่าของท่านเตีย บันกับกลุ่มทหารรุ่นใหม่ของท่านมาเนตจะระเบิดออกมาเป็นสงครามกลางเมือง การเจรจาลับกับฝ่ายไทยอาจถูกใช้เป็นทางออกสุดท้ายเพื่อแลกกับการรับรองความมั่นคง กัมพูชาจะแตกเป็นสองเสี่ยงระหว่างฝ่ายโปรจีน และฝ่ายที่ต้องการหันหาตะวันตก และนั่นจะเป็นโอกาสที่ไทยจะเข้าไปมีบทบาทในการรักษาความสงบ และปกป้องผลประโยชน์ของชาติในฐานะพี่ใหญ่ของภูมิภาค ฉากทัศน์ที่สอง ยูเครนแห่งเอเชีย The Proxy War หากมหาอำนาจยังคงเติมเชื้อไฟและใช้กัมพูชาเป็นเบี้ยในการคานอำนาจ ความขัดแย้งนี้จะยืดเยื้อและลุกลามจนอาเซียนแตกแยก การยิงโดรนผิดเป้าหมายเพียงครั้งเดียวอาจเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ดึงเอาทั้งสหรัฐ จีน รัสเซีย และอินเดียเข้ามาพัวพัน จนทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นสมรภูมิรบ เต็มรูปแบบที่ไม่มีผู้ชนะ มีเพียงผู้สูญเสียบนซากปรักหักพังของความเจริญที่สร้างมานับสิบปี สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามไว้ให้ทุกท่านได้ร่วมพิจารณา ควันไฟที่สละแก้วในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ คือม่านบังตาของการบุกรุกจริงๆ หรือเป็นเพียงผ้าคลุมที่ใช้ปิดบังรอยร้าวของราชวงศ์ที่กำลังจะล่มสลายกันแน่ และในสายตาของท่าน ท่านเชื่อในพลังทางการทูต หรือท่านเห็นด้วยกับมาตรการขั้นเด็ดขาด ตาต่อตาฟันต่อฟัน เพื่อสั่งสอนผู้รุกรานให้หลาบจำ อธิปไตยของชาติไม่ได้มีไว้เพื่อต่อรอง และยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดคือ เกราะคุ้มกันที่ดีที่สุด อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม และร่วมแสดงความคิดเห็นมุมมองของคุณด้านล่างนี้ เพราะทุกเสียงของคุณคือพลังที่สะท้อนถึงเจตจำนงของคนไทยในการปกป้องแผ่นดินเกิด แล้วพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ข่าวกรองเจาะลึกในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ